จริตแต่ละจริตมันก็จะมี สิ่งที่จะมาช่วยแก้ อย่างเช่นราคะจริตท่านให้ แก้ด้วยอะไร ท่านก็บอกว่า ราคะเนี่ยของสวยๆงามๆก็ต้องแก้ด้วยการ เห็นเป็นของไม่สวยไม่งาม ก็ต้องพิจารณาอสุภะ พิจารณากายนี่แหละให้เห็นเป็นความไม่แน่ไม่เที่ยง สมัยก่อนเขาก็ใช้ศพเนี่ย ศพของคนที่ตายในป่าช้า เพราะจะไม่มีการเผา เขาก็จะเอาศพไปทิ้งไว้ในป่าช้าผีดิบ ผีดิบก็คือผียังไม่ได้เผานะ ถ้าเผาจึงจะเป็นผีสุกเนาะ ก็เอาไปไว้ในป่าช้าผีดิบพระก็จะเข้าไปพิจารณา ศพที่ตาย1วัน2วัน3วัน มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย จากที่ศพสดๆก็จะเป็น เขียวคล้ำ อืดพอง ไปเรื่อยๆเนี่ยตามอาการของมันจนกระทั่งเหลือแต่กระดูก แต่การจะอาศัยอสุภะมันก็ต้องมีของภายนอก หรือแม้กระทั่งกสิณ การเพ่งเพ่งสีเพ่งแสง เพ่งน้ำเพ่งดิน มันก็ต้องอาศัยสิ่งภายนอก เพราะฉะนั้นท่านจึงมาให้อาศัยสิ่งภายในเนี่ยง่ายๆ คือลมหายใจเข้าออก อานาปานสติเนี่ย ลมหายใจเข้าออกจะเหมาะสมกับทุกจริตเลย ทุกจริตเนี่ย เพราะอะไรเพราะอานาปานสติมีอยู่ทุกคน ไม่มีใครที่ไม่หายใจนะหายใจทุกคน เราจะอยู่ที่ไหนเราก็ต้องหายใจ เพราะนั้นก็เอาลมหายใจนี่แหละที่เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว เอามาเป็นอารมณ์กรรมฐาน เป็นอุปกรณ์ในการฝึกในการปฏิบัติ อย่างคนที่ขี้โกรธขี้โมโหท่านก็ให้เจริญเมตตาเนี่ย ไอการจะเจริญเมตตาได้มันต้องออกมาจากใจจริงๆเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะว่าแต่สัพเพสัตตาหังสุขิโตโหมิเนี่ยแต่ใจยังผูกโกรธอยู่ก็ไม่ใช่นะ บางทีหนักกว่านั้นน่ะสัพเพสัตตาอยู่ยุงกัดก็ตบอย่างนี้ เมตตาไม่ออกนะ เพราะ เมตตาไม่ใช่คำพูด มันต้องออกมาจากใจถึงแม้จะไม่มีคำพูดอะไรเลยแต่ว่าใจมันปรารถนาดีให้เขามีความสุขพ้นจากความทุกข์ ยินดีเมื่อเขาได้ดี เมื่อจะช่วยอะไรไม่ได้เราก็วางเฉยได้เนี่ยพรหมวิหาร อันนี้มาแก้โทสะจริต ส่วนโมหะจริต ท่านก็ให้มาแก้ด้วย อานาปานสตินี่แหละ ส่วนคนที่ศรัทธาจริตเนี่ยเชื่อง่าย ท่านก็ให้มาหมั่นรำลึกนึกถึง คุณของพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ให้มากๆ เพื่อจะได้รู้เห็นของจริง แล้วก็จริตที่เหลือ ที่เหมาะสมที่สุดก็คืออานาปานสติ ใช้ได้ทุกอย่าง